สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษครับผม วันนี้มาเล่าเรื่องเชื้อราเนาะแบบสรุปให้ฟังแล้วก็ ที่เราใช้อยู่ในสวนเนาะเชื้อรานี้ในที่นี้ก็คือ กลุ่มชีวภัณฑ์เนาะที่ต้อมใช้จัดการเรื่องโรคและแมลงในสวนฝรั่งไม่ว่าจะเป็นผลเน่าผลเป็นจุดจากแคนเกอร์แอนแทรคโนส scab อะไรพวกนี้เนาะต้อมก็จะใช้ Bacillus subtilis แมลงต้อมก็จะใช้อยู่แค่ Metarhizium Beauveria แล้วก็บางทีมีใช้ BT บ้างตัวนี้จะช่วยกำจัดเรื่องหนอนเอาเกือบลืมก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วยเนาะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง อย่างเงี้ย ต้องอธิบายอย่างนี้คือก่อนหน้านี้ต้อมก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้กลุ่มชีวภัณฑ์หรือเชื้อราตัวดีพวกนี้ คล้ายๆกับทุกคนแหละ คือเขาห้ามใช้ร่วมกันเดี๋ยวมันกินกันเองจะไม่ได้ผลสมบูรณ์ที่สุด แล้วทีเนี้ย มันทำให้การทำงานในสวนของต้อมยาก เพราะว่าเดี๋ยว3วันเราจะต้องฉีดไตรโคเดอร์มาอีก3วัน ค่อยมาฉีดอีก5วัน7วันค่อยมาฉีดเมทาไลเซียมอีก10วันค่อยมาฉีดบิวเรีย บาซิลัสซับทิลิสซึ่ง ถ้าเอาลำดับการทำงานจริงๆอ่ะมันค่อนข้างยุ่งยากและซับซ้อนต้องมาติดปัญหาตรงนี้อยู่นานมากเพราะว่า คือเคยได้ฟังจาก หลายๆสำนักหลายๆอาจารย์นะเนาะเราก็บอกว่าห้ามผสมร่วมกัน ต้อมก็เลยเอาข้อมูลตรงนี้เนาะว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงกันดีถ้ารอบในการฉีดพ่นมันต้องสลับอะไรขนาดนี้ตอนที่ยังไม่เข้าใจเนาะว่าเชื้อรามันทำงานยังไงก็เลยปรึกษาอาจารย์พ่อหรืออาจารย์รัชยุทธเนาะ ที่ ต้อมทำ PRM อยู่ทุกวันนี้ก็เพราะอาจารย์เนี่ยแล้วก็ได้อาจารย์เป็น อาจารย์ตามสมชื่อแหละคอยปรึกษาคอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการดูแลพืชเนี่ยทุกอย่างอาจารย์ท่านก็บอกว่า จริงๆมันใส่ร่วมกันได้ แล้ว คือ การเอา จะเล่ายังไงดีเดี๋ยวต้องมีคลิปให้ดูอันนี้เนาะ
เมื่อนำสปอร์ของราสองชนิดมาวางไว้ใกล้กัน เชื้อราทั้งสองชนิดจะสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาจากสปอร์ ดูสิว่าฝ่ายใดจะชนะ เมื่อดูปรากฏการณ์ของการต่อสู้ต่อไป จะพบว่าเชื้อราทั้งสองมีการเจริญออกไปถึงจุดหนึ่งแล้วก็หยุดลง ดูเหมือนว่าเชื้อราดังกล่าว มีการสื่อสารอะไรบางอย่างทำให้ต่างฝ่ายต่างยับยั้งการเจริญไว้ จะเห็นว่ามีการแบ่งอาณาเขตของกันและกัน เส้นใยขนาดใหญ่คือเชื้อราที่เป็นโรคพืช เส้นใยขนาดเล็กคือราชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าไตรโคเดอร์มา
จากในคลิปอะเนาะคือจริงๆคลิปวิดีโออันเนี้ยเป็นสารคดีของทางญี่ปุ่นซึ่งมีมานานแล้ว ชื่อเรื่อง ดินมีชีวิตถ้าใครมีเวลาต้องอยากให้ดูนะจะเข้าใจธรรมชาติของดิน คือมันทำให้เข้าใจธรรมชาติในการ ดูแลดินทำให้ต้นไม้เราแข็งแรงมากเพิ่มมากขึ้นนะเนาะอันนี้เดี๋ยวต้องสรุปให้ฟังคือ เราสามารถใช้ชีวภัณฑ์ทุกอย่างร่วมกันได้ ในขณะที่เราเอามารวมกันเนี่ยมันยังไม่ได้ active มันยังไม่ได้ลงไปสู่แปลงเราเลย มันยังไม่ได้ยึดพื้นที่ มันยังไม่ได้แตกสปอร์ มันยังไม่ได้แตกโครงสร้างของตัวเองในการจะเขาเรียกอะไรทำลายเชื้อราไม่ดีในพื้นที่ของเรา เพราะฉะนั้น ต้อมเนี่ยทดลองมา หลายเดือนแล้วตั้งแต่เริ่มทำ PRM ช่วงแรกๆก็ไปปรึกษาอาจารย์ว่าอาจารย์ครับไม่งั้นเราทำงานยากแน่เลย 5 วันเราต้องมาฉีดบิวเรียทีนึง 10 วันต้องมาฉีด BS ทีนึง ซึ่ง มันเป็นการทำงานแบบซ้ำซ้อนแล้วเพิ่มขั้นตอน อาจารย์ท่านก็เลยเฉลยมาว่า จริงๆอ่ะมันใช้ร่วมกันได้ถ้าเอากล้องจุลทรรศน์มาส่องจริงๆอ่ะ เราจะเห็นว่ามันเขาเรียกอะไร มันจะกำหนดอาณาเขตอย่างในคลิปที่ได้ดูไปนะ มันจะกำหนดอาณาเขตของมัน โดยที่มันจะไม่รบกวนกัน แต่ภายใต้เงื่อนไขคือการทำสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมต่อเชื้อราตัวดี อันเนี้ยประเด็นสำคัญสุดๆเลย การทำสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมแก่กับเชื้อราตัวดี เชื้อราตัวไม่ดี จึงไม่สามารถอยู่ในแปลงเราได้ทำให้ดินเราดีขึ้น แล้วก็ต้นไม้เราแข็งแรงเนี่ยแค่นี้เลย อันเนี้ยคือทั้งหมดทั้งมวลของคำถามว่าเราสามารถฉีดพ่นรวมกันได้ไหม ลองคิดตามนะครับ เชื้อราสิ่งมีชีวิตจุลินทรีย์พวกนี้มันอยู่ในสภาพแวดล้อมเราอยู่แล้ว มันมีอยู่ในดินอยู่แล้ว แค่มันจะทำงานได้หรือทำงานไม่ได้ ก็เป็นเพราะว่าสภาพแวดล้อมในแปลงเรา มันมีความเป็นกรดเป็นด่างเกินไป ไม่เหมาะสมต่อเชื้อราตัวดีหรือเปล่า มีชื้นแฉะมากเกินไปจนไม่มีอากาศทำให้เชื้อราตัวดีอยู่ไม่ได้ แล้วเป็นพื้นที่เหมาะสมกับเชื้อราตัวไม่ดี แค่นี้เอง อันนี้คือหัวใจแค่นี้เอง ถ้าขมวดปมทุกอย่างแล้วก็มาเล่าให้ ง่ายๆก็คือการทำสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อสิ่งมีชีวิตที่เกื้อประโยชน์กับเรา คือการ เติมอินทรีย์วัตถุ การห่มบ่มฟื้นดิน ไม่ปอกเปลือกเปลือยดิน การทำให้ พื้นที่ในการเพาะปลูกเราไม่เป็นกรดหรือด่างเกินไป มีออกซิเจนเพียงพอโดยที่น้ำไม่แฉะเกินไป แค่เนี้ย สิ่งมีชีวิตในดินก็จะเป็นในกลุ่มของเชื้อราตัวดี ซึ่งไม่ทำให้เกิดโรคพืช อันนี้คือหัวใจหลักสำคัญทั้งหมดเลย ทั้งหมดทั้งมวลเล่ามาเยอะแยะเนี่ย อธิบายมาตั้งเยอะเนี่ย ขมวดจบแค่นี้เลย แล้วจะทำยังไงให้ดินดี เติมอินทรีย์วัตถุครับ ดินดีคืออะไร ดินดีก็ต้องมีอินทรีย์วัตถุ 5% น้ำ 25 อากาศ 25 แล้วก็อนินทรีย์อีก 45 เนี่ยแหละครับ คือทั้งหมดทั้งมวล แต่ถ้าไอ้เรื่องน้ำกับอากาศเนี่ย control ยากนิดนึง มันจะเกินหรือไม่เกิน คือโดยธรรมชาติอะถ้าลองนึกถึงในป่าเนาะ ในป่าเนี่ยไม่ได้มีใครไปดูแล ไม่ได้มีใครไปเติมปุ๋ยเติมอะไรเลย เขาจะมีใบไม้ปกคลุมอยู่ตลอดเวลา การไม่ปอกเปลือกเปลือยดินก็ทำให้รักษาความชื้นหน้าดิน แล้วก็ทำให้สิ่งมีชีวิตที่จำเป็นต่อพืชเนี่ยมันดำรงอยู่ได้โดยที่ไม่โดนแสงแดดส่อง ไม่โดนอากาศพัด จนมันแห้งแล้วไม่สามารถอยู่ได้ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือ เราแค่จำลองธรรมชาติ ในป่าลึกๆอะใครไปรดน้ำอะ ในป่าลึกๆอะใครไปให้ปุ๋ยอะ ในป่าลึกๆเนี่ยมันต้องไปพรวนดินไหม ทั้งหมดทั้งมวลเลยก็เลยเนี่ยต้องก็เลยตกผลึกมาว่า จริงๆปัญหาของเราเนี่ยของเกษตรกรเราจริงๆคือการไม่รู้ว่าดินดีเนี่ย มันต้องทำยังไงไออินทรีย์วัตถุ 5% เหมือนมันจะน้อยนะ แต่ถ้าลองไปตรวจวัดได้เลยตามแปลงไม่ว่าจะพืชไร่พืชสวนอะไรพวกนี้นะ ต้องฟันธงเลยไม่ถึงแน่นอน เพราะทุกที่ที่เป็นเกษตรอุตสาหกรรม หรือ เป็นเกษตรเชิงพาณิชย์เนี่ยเติมแต่ปุ๋ยเคมีทั้งนั้นแหละอัดแต่ปุ๋ยเคมีโดยไม่รู้ว่าในดินที่ดีควรมีอินทรีย์วัตถุอยู่ด้วย 5% 5% เหมือนจะน้อยนะลองส่งตรวจได้เลยหลายๆที่อินทรีย์วัตถุเนี่ยไม่ถึง 5% แน่นอน จึงขมวดปมมาเป็นเนี่ย PRM อย่างที่เห็นเนี่ยเนาะเพราะฉะนั้น ถึงสภาวะหนึ่งแล้วถ้าแปลงเราสมบูรณ์ สภาพแวดล้อมสมบูรณ์ค่าเป็นกรดเป็นด่างไม่เยอะเกินไปอยู่ในช่วงที่ต้นไม้เจริญเติบโต ทุกอย่างง่ายหมดนะครับอย่างที่เห็น ทุกวันนี้ต้องก็ ฉีดบ้างไม่ฉีดบ้างใส่ปุ๋ยก็เติมบ้างไม่เติมบ้างอยู่เลยเพราะไม่มีเวลาแปลงนี้มันเริ่มค่อนข้างอยู่ตัวเนาะสำหรับแปลงแตงโมเนี่ย ก็ยังไม่หยุดเจริญเติบโตนะให้ดู เนี่ยก็ยังมีผลผลิตต่อต้นไม่มีโทรมเลยขนาดไว้เยอะจนแบบ ห้อยระโยงระยางอย่างที่เห็นเนี่ยต้นก็ไม่โทรมหาน้อยนี่เดี๋ยวให้ดูเนี่ย นี่นะไม่มีเวลาห่อขนาดไหนจนลูกมันใหญ่ขนาดนี้ นี่ต้องไม่ได้ห่อนะ ห่อไม่ทันเห็นไหม แล้วก็ลูกออกเต็มเนี่ย อันนี้จากต้นที่เป็น รากบ่มได้เดินฝอย นี่ครับทำสภาพแวดล้อมให้ดีตอนนี้ก็เขียวขึ้นมาออกลูกเต็มต้นเลย เนี่ยแหละครับ นี่คือหัวใจหลักในการทำเกษตรแบบ PRM เลย คือเข้าใจธรรมชาติห่มบ่มพื้นดินทำให้ดินมีกำลัง เพราะฉะนั้นเชื้อราอะไรพวกนี้นะสามารถใช้งานร่วมกันได้เห็นพี่ๆถามหลายหลายคนมากแล้วบางคนก็มาติงด้วยว่า มันจริงๆมันใช้ไม่ได้เขาแนะนำอย่างนี้อันนั้นเป็นข้อมูลที่ นักวิชาการหรือใครบอกกันมาอันนั้นไม่รู้นะแต่เท่าที่ต้อมทำอยู่ทุกวันนี้ ต้อมรวมกันแหละรวมทุกอย่างเลยรวมสูตรน้ำไปด้วยเวลาฉีดพ่นนะเนาะตัวสูตรน้ำก็จะช่วยเลี้ยงเชื้อแล้วก็ขยายเชื้อพวกจุลินทรีย์พวกนี้ด้วยเนี่ย ไม่ได้ห่อ เนี่ยเนาะก็ทั้งหมดทั้งมวลของการ ใช้ชีวภัณฑ์ในแปลงแล้วก็หัวใจสำคัญคือการทำดินให้ดีห่มบ่มฟื้นดินเติมอินทรีย์วัตถุในดิน ให้ดีต้นไม้แข็งแรงทีนี้โรคแมลงก็ไม่รบกวนโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ